ในช่วงเวลา 14:25 น.ของวันนี้นะครับพ่อแล้วก็แม่ของนางสาวสุพิชชา ปรีดาเจริญหรือว่าจีจี้ เดินทางมาติดต่อขอรับศพลูกสาวที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งทางครอบครัวได้นำร่างของคุณจีจี้เนี่ยใส่ในโลงศพสีขาว ก่อนนำขึ้นรถตู้ของมูลนิธิเพื่อเดินทางไปยังวัดนะครับ พ่อของคุณจีจี้เนี่ยได้นำข้อความแชทจากโทรศัพท์มือถือที่คุยกับลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาครับเวลา 11:34 น.โดยลูกสาวได้มีการแชร์ location คอนโดมิเนียมที่อยู่ย่านอโศกแล้วก็เลขห้องมาให้ ก่อนจะส่งผลิตภัณฑ์ที่ลูกสาวจะทำขายมาให้พ่อดู ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อไม่ได้ตอบกลับไปนะครับ โดยพ่อได้บอกว่า location ที่ลูกสาวส่งมาให้นั้นเพราะว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยจะไปนอนเป็นเพื่อนลูกสาวที่ห้องที่เกิดเหตุ เนื่องจากว่าลูกสาวได้บอกไว้ว่าอยากให้พ่อมานอนเป็นเพื่อนบ้าง คุณพ่อก็ยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยขอให้ไปนอนเป็นเพื่อนมาก่อน แต่ก็ไม่ทราบว่าทำไมครั้งนี้ถึงขอให้ไปนอนด้วย อีกทั้งไม่ทราบมาก่อนว่าลูกสาวเนี่ยคบหากับแฟนหนุ่ม ถ้าหากรู้เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น และที่ผ่านมาตนก็มองว่าลูกสาวยังเด็กยังไม่ควรมีแฟน ส่วนสาเหตุที่ลูกสาวไม่บอกว่ามีแฟนเพราะว่ากลัวว่าพ่อจะเสียใจแล้วก็คิดว่าคงไม่อยากให้พ่อรู้ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ลูกสาวส่งมาให้นั้นก็เป็นปกติเวลาที่ลูกสาวจะทำอะไรก็จะมาปรึกษาตลอด สำหรับบาดแผลที่ได้รับรายงานจากผลการชันสูตรพบว่าถูกยิงที่ศีรษะบริเวณขมับขวา ทะลุขมับซ้ายแล้วก็มือมีอาการเกร็งเกิดจากการถูกยิงจนเสียชีวิตโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ส่วนระยะเวลาการเสียชีวิตก็อยู่ที่ระหว่าง 8-24 ชั่วโมง นอกจากนั้นยังได้นำโฟโต้บุ๊กของคุณจีจี้นะครับที่เคยได้ถ่ายแล้วก็มอบไว้ให้โดยเซ็นชื่อพร้อมกับเขียนข้อความ ด้วยลายมือนะครับว่า To ป๊าป๊า thank you ซึ่งคุณจีจี้ก็เป็นคนผลิตเองตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ชั้นม.4 จัดทำเพื่อจัดจำหน่ายประมาณ 400-500 เล่ม พร้อมกับกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่าลูกสาวตั้งใจผลิตโฟโต้บุ๊กชุดนี้ เพื่อเป็นการหาเลี้ยงดูตัวเอง เพราะว่าเขาต้องการจะแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ จึงภาคภูมิใจในลูกสาวคนนี้มากๆซึ่งระหว่างที่พ่อของคุณจีจี้นะครับเปิดโฟโต้บุ๊กก็มีสีหน้าที่โศกเศร้าครับเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาเลย นอกจากนี้ภายในโฟโต้บุ๊กหน้าแรกก็ยังระบุข้อความว่าความฝันสูงสุดของจีจี้ นอกจากเป็นนักแสดงแล้วคือนักบินอวกาศ ถ้าใช้เวทมนต์ได้ก็จะดีมากเลย และข้อความระบุว่าจากเด็กน้อยติดบ้านติดครอบครัวสู่ความฝันของการเป็นนักแสดง ส่วนศพของนักเรียนเตรียมทหาร ที่ว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับยังอยู่ระหว่างการชันสูตรเพิ่มเติม และก็ญาติไม่ได้เดินทางมาติดต่อรับศพด้วยตัวเองแต่ว่ามีการมอบอำนาจให้กับผู้อื่นมารับแทนครับและก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปนะครับ เรียกร้องเช่นเคยนะครับยุติความรุนแรงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามต่อเด็กและผู้หญิงนะครับ